มาแล้วผ้าถุงสวยๆ <laughs> โอ้ย ค่อยๆ ลงเนี่ยคุณนาย เออ เคียมๆ ค่ะลูก เคียมๆ ป๊าด พี่น้อง ขอบคุณป้าหญิงนะคะ ป้าหญิง ป๊าด คือตัดชุดเป็นตาซังให้อีหล่าแท้ มาลูกมา ว้าว อ่ะ เดินสวยๆ เดินสวยๆ ค่ะ เอา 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 ชอบไหมคะ
ชอบ
อุ้ย สวยไหม สวย อ่ะ ขอบคุณค่ะด้วย โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไหน ไหน รำ รำให้แม่ดูหน่อยเร็ว รำ รำ น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อย น้อย น้อยนี่น้อย อ่ะ รำ รำก่อน เออ อุ้ย รำแบบนั้นเหรอคะ ว้าว ตายละบัดนี้ โอ้ย แม่ตกงานแท้ น้อย <laughs> เออ ผู้ใดสิจ้างนางรำเด้อค่ะเด้อ นางขี้น้อย เออ ค่าตัวเป็นขนมสองซองนะคะ เนาะลูกเนาะ โอเคบ่ เดี๋ยวเดิน เดิน เดินไปนู่น มันจะเจ็บเท้าค่ะ